สองโตกินหญ้าอ้อมแอมอ้อมแอมค่ะพี่น้องค่ะทักทายกันนะคะว่างยามใดก็ทักทายกันยามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อ่า แม่ใหญ่เอาบ่ก็คืองานค่ะงานอยู่แล้วนะคะ งาน งานที่อยู่สวนก็ต้องดูแลนะคะพี่น้อง เฮาแดเขาแดให้กำลังใจกันพี่น้องเอ้ยแล้งค่ะพี่น้องข้าวเหี่ยวแหม เพิ่นว่าสิมีฝนฮอดวันที่ วันที่สองฮอดวันที่เจ็ดพะนะมื้อนี้วันที่สี่แม่นบ่มื้ออื่นวันที่ห้าหกเจ็ดหรืออีกสามมื้อ ดูที่ว่าฝนสิตกว่าอาจสิตกที่อื่นนะคะแต่ที่อ่าตำบลห้วยโป่งนี่นี่แม่ใหญ่อยู่ตำบลห้วยโป่งอยู่ อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ข้าวตายแล้งข้าวก็สิว่าแล้งบ่แล้งก็คือแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ขี่รถมาเห็นใบมันเหี่ยวๆแหมจอดรถเบิ่งก็ดินมันก็แห้งๆแหมพี่น้องบ่ต้องเบิ่งอื่นไกลถ้าหญ้าเนี่ยถ้าฝนตกหญ้ามันสิโป่งยอดอย่างขนาด อ่าแต่ว่ามันมันบ่มี กันเนี่ยเห็นว่าดินก็แห้งล่ะ มันเปียกซื่อๆเด้พี่น้องฝนตกลงมาก็แค่อ่าตัวเปียกนี่แหม แค่ตัวเปียกบ่บ่แม่นเปียกตกจนน้ำขังบ่แม่นเบิ่งท้องฟ้าเบิ่งเมฆหรือลอยเป็นแต่ ฝนตกอย่างคักแต่เบิ่งแล้วมันบ่ตกเราบ่ตกเด้ฝนน่ะ ตกก็พอมันหย้อยๆเปียกๆซื่อๆนี่แหมแล้วก็ลมวือๆๆมาแล้วก็ไปแหม อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะอยู่จั่งซี้ล่ะนี่ นะคะ อยู่จั่งซี้ล่ะเอาจั่งใดท่านใดสนใจจั่งใดก็อย่าลืมนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันสำหรับโรคระบาดรอบที่สามนี่โอ้ยแต่ละมื้อคนป่วย ติดเพิ่มขึ้น หมื่นกว่าหมื่นกว่า บ่แม่นหลักพันหลักหมื่นกว่าหมื่นกว่าแหม ติด ติดอ่าโรคนะเสียชีวิตนี่ร้อยกว่าร้อยกว่า นะคะเสียชีวิตแต่ละมื้อนี่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย หมดคำสิเว้าหมดคำสิเว้า อย่าประมาทในการใช้ชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ อ่างานการงานเฮาก็เฮาเฮาทำเฮาก็ทำอยู่แล้วนะเวียกงานเฮาก็ทำอยู่แล้วแต่เฮ็ดจั่งใดล่ะมาเจอโรคระบาด มันจั่งมาเป็นตาย้านเป็นตาหน่ายกะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้องเอ้ย นะคะ เนี่ย อันงัวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ให้กิน อ่าแม่หยังเกาะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ ตัวละสามเม็ดสามเม็ดเด้นี่มื้อเช้านี่เอากล้วยมาสองหวีกล้วยน้ำว้านะคะแล้วก็ กล้วยน้ำว้าสุกแล้วก็เอาฟ้าทะลายโจรใส่ลงไปสามเม็ดสามแคปซูลสามแคปซูล ให้กินทุกตัวค่ะ อ่าเพราะว่ากล้วยสุกมันหอมเนาะเฮาก็จับ อ่าสามแคปซูลสามแคปซูลยัดลงไปในกล้วยนะคะแล้วก็ป้อนใส่ปากให้เขาเขาก็สิกินฟางจั่งซี้ล่ะยามมื้อเช้ามาแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ป้อนให้เทื่อละตัวเทื่อละหน่วยละหน่วยละหน่วยนะคะมื้อเช้านี่ เออ เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บางตัวก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมาก บางตัวก็กินหญ้าอยู่คอกอยากออกไปเล่นอยากออกไปย่างแทะเล็มหญ้าได้แม่ใหญ่เขานะคะว่า มีแต่โตใหญ่ๆแม่งัวนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะลูกเขานอนอยู่พุ่นนะหูตั้งจำปอมจำแปมอยู่พุ่นนะ อ่ะ อ่ะนี่สีหมอกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ สีหมอกแล้วก็ นี่นี่สีหมอก สีหมอกแล้วก็แม่สีนวล หนูหน่อยมารวย นะคะเป็นยังไงหน่อย อันนี้สีหมอกหนูหน่อยมารวยแน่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 อันนี้ก็งัว หลอด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แม่สีนวลแล้วก็สิงหาแล้วก็สีหมอกนะคะเขาอยู่น้ำกันได้นี่สี่ตัวนี่ อ่าแล้วไอ้ตัวพฤษภากับ หนูน้อยสุขใจเพิ่นว่าอยู่คอกควายบัดนี้ นะคะยังบ่ได้ไปเอามาอยู่ เพราะหญ้าอยู่คอกควายน่ะมันสิหลายกว่า อ่า หญ้าอยู่ในคอกงัว หญ้าอยู่คอกงัวมันเหี่ยนมันปรุงบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องเอาปรุงบ่ทันแล้ว ปรุงบ่ทันแล้ว นะคะ หิวน้ำเขาก็ลงไปกินอยู่ในสระ พอกินในสระเสร็จแล้วเขาก็ย่างแทะเล็มมื้อแลงพุ่นล่ะค่ะ มื้อแลงสี่โมงก็ไล่เขาคอก อ่า มารวย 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 พุ่นนะ หมาหน่อย หมาหน่อยสองเดือนกว่าพี่น้องมารวยพัฒนาการของเขาการเจริญเติบโตของเขาใหญ่ไวอยู่เด้ ใหญ่ไวนะคะ สีใหญ่ทอแม่แล้วค่ะ สีใหญ่ทอแม่แล้วเลาะเลยค่ะ <laughs> อ่าสีใหญ่ทอแม่แล้ว นะคะเอา สีใหญ่ซ้ำสีใหญ่ซ้ำแม่แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ <laughs> มารวยใหญ่ไวนะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นบ่เออใหญ่ไวค่ะใหญ่ไวถือว่าโอเคเลยถือว่าไอ้ด่างเนี่ยให้ลูกดีมาก นะคะ ให้ลูกดีมาก สีหมอกสีหมอกลูกสีหมอก สีหมอก อยากกินนมเก่งค่ะ เขาจะกินนมเก่งค่ะ บ่ปล่อยนะลูกวันนี้แม่ยายไม่ปล่อยหนูนะกินฟางนะลูกนะ กินฟางนะลูกกินฟางนะวันนี้ มื้ออื่นค่อยกินมื้ออื่นค่อยกิน มื้อนี้พ่อกระเทินมื้อนี้ มีแต่ฟางมื้อนี้ โอ้ยฮ้อน อึ๊บ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการทำงานของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เขาว่าเบิ่งแหละก็ได้ <laughs> นะคะ เอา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  คลิปนี้ลำลากันไปก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ก็